ยังคงอยู่กันที่ประเด็นดราม่าที่ใครหลายๆคนต่างก็จับตามองไม่น้อยนะคะสำหรับเรื่องราวดราม่าสะเทือนเวทีนางงามค่ะอย่างเวที Miss Grand International ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของ Miss Grand International ได้มีการออกมาประกาศปลดสาวเรเชลนะคะ Miss Grand International ปี สองพันยี่สิบสี่ ออกจากตำแหน่งค่ะเนื่องจากไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้นะคะโดยในเวลาต่อมาค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเรเชลก็ได้มีการออกมาเปิดใจผ่านคลิปวิดีโอพร้อมกับมีการยอมรับนะคะว่ามีปัญหากับทางองค์กรจริงซึ่งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยเป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตค่ะและครั้งสุดท้ายที่เธอมีความสุขอย่างแท้จริงเนี่ยคือตอนที่ช่วงเวลาที่คว้ามงกุฎนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งเรเชลเองก็ได้มีการกล่าวว่าเธอเนี่ยพยายามอย่างหนักนะคะเพื่อพิชิตความฝันการคว้ามงกุฎแต่สิ่งที่เธอได้รับมาเนี่ยคือการถูกคุกคามต้องเผชิญทรมานทางจิตใจค่ะและการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมจากระบบนั่นเองซึ่งเรเชลก็อ้างอีกนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยสามารถจ่ายเงินเพื่อซื้อคะแนนโหวตได้ทั้งในรูปแบบของการบริจาคซึ่งเธอนะคะไม่ได้ทำเช่นนี้เพราะไม่มีเงินมากพอและก็กล่าวอีกค่ะว่าไม่กล่าวโทษประเทศที่ทำเช่นนั้นเพราะเข้าใจดีค่ะว่าทุกคนเนี่ยล้วนต้องการคว้าตำแหน่งนะคะและหลังจากที่จบการประกวดเนี่ยเธอได้มีการอาศัยอยู่ในประเทศไทยหลายเดือนค่ะแต่ทางองค์กรเนี่ยไม่ได้จัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานให้เธอหลังครองตำแหน่งนะคะเธอได้ห้องพักเล็กๆในโรงแรมคับแคบถึงขั้นที่กระเป๋าเดินทางของเธอเนี่ยไม่สามารถเปิดได้อย่างเต็มที่ค่ะจากนั้นนะคะเรเชลเนี่ยก็ยังถูกย้ายไปยังบ้านหลังเก่าค่ะอยู่ห่างจากตัวเมืองซึ่งใช้เวลาเดินทางเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะซึ่งเธอเนี่ยไม่มีรถยนต์ไม่ได้ซิมการ์ดแล้วก็ไม่ได้แม้แต่เครื่องครัวทำอาหารเธอเนี่ยต้องใช้บริการส่งอาหารค่ะแต่ต้องรอนานเป็นชั่วโมงเลยบางครั้งเนี่ยออเดอร์ก็ถูกยกเลิกเพราะว่าอยู่ไกลมากนั่นเองและหลังจากที่เรเชลนะคะมีการออกมาเปิดใจถึงบ้านพักของมิสแกรนด์แล้วเนี่ยทางด้านของเกตุเกตุวลีค่ะก็ได้มีการออกมาเปิดอีกหนึ่งมุมค่ะคุณผู้ชมคะโดยเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะโดยมีข้อความว่าบ้านแกรนเนี่ยห่างจากเซ็นทรัลบางนาประมาณแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในหมู่บ้านเนี่ยมีสนามกอล์ฟด้วยห้องครัวสองห้องฉ่ำไว้ cooking เบาๆในบ้านอุปกรณ์ครบห้องนอนเนี่ยมี สี่ถึงห้า ห้องโต๊ะทานอาหารห้องโถงดูหนังหน้าบ้านสกุชชี่ส่วนตัวส่วนหน้าบ้านไว้เดินเล่นเอาตรงๆคืออลังค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทางด้านของเกตุเกตุวลีก็ยังได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเจ้าตัวอีกด้วยแหละค่ะบอกว่าถ้าอยู่บ้านแกรนอันนะคือสบาย privacy สุดๆไกลบ้านบอสด้วยท็อป สิบเอ็ด ปีเกตอยู่ได้ทุกคนไม่เหยียบกันค่ะอยากไปเที่ยวก็เรียกรถไปสิควีนลูซิน่าก็เล่าให้ฟังว่าออกไปเที่ยวบ่อยไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยอาจะเอาฟรีทุกอย่างเลยเหรอและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งมุมของทางด้านเกตุเกตุวลีนะคะที่ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวไว้นี่เองส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะคุณผู้ชมจะจบลงยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกทีค่ะ